สวัสดีคุณขจรด้วย
วิสัยทัศน์ของผมเนี่ย เราไม่ใช่แค่มายืนหยัดเราไม่ต้องการแค่นั้นนะครับแรง มีโค้ชที่แข็งแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ไม่เกิน
ก็แน่นอนที่สุดนั่นคือการรับใช้ชาติด้วย
ครับ ก็ฟังแล้วก็ นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ
หน้านี้ เป็นชุดแรกนั่นเองค่ะพี่เด่นคะ
เริ่มกันเลยครับสำหรับคอนเซ็ปต์นำโดยนายแบบ สมปองสอแหลมครับ ก็เป็นเสื้อสีขาว
เตะเรียกความแปลกตาได้เป็นอย่างดีนี่คือชุดที่สามค่ะ มีการปรับโฉมใหม่เป็นสีแดงทั้งชุดทั้งเสื้อกับนักเตะนะคะของผู้รักษาประตูเนี่ยจะมีทั้งหมดสองชุดด้วยกัน
หลายๆคนก็หุ่นดีอยู่แล้วนะเป็นนักกีฬานักฟุตบอลอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็รวมไปถึง
นักฟุตบอลทุกๆคนครับ ว่าปีนี้จะทำผลงานได้ดี และผมหวังว่าในผลงานในปีนี้ของผมก็
พี่ๆทุกคนที่ที่เข้ามาช่วยเหลือทีมก็ ครับผม
แรกก็คือต้องขอบคุณคุณขจรก่อนที่ กล้าหาญมาก ผมย้ำว่า
หนึ่ง และนี่คือ First Step to Glory นะคะ กับสโมสร หนึ่งสองสาม
เพื่อความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับ
ถูกต้องแล้ว